ดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนเลยวันนี้พี่ก็เข้าสวนตัดชะอมนะคะแล้วก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับสายพันธุ์ชะอม ว่ามีกี่สายพันธุ์เนาะแล้ววิธีที่เราจะเลือกปลูกเราจะเลือกวิธีไหนเดี๋ยวไปตามไปชมกันเลยจ้า
พืชของคำว่าชะอมนะคะเพื่อนๆมีหลายสายพันธุ์นะคะ เพื่อนๆบางคนยังไม่รู้มีถึง สี่ห้า สายพันธุ์เลยเนาะอย่างเช่น พันธุ์เกษตร พันธุ์ พื้นบ้านแล้วก็พันธุ์จับฉ่าย แล้วก็อย่างพันธุ์ที่ไม่มีหนามอย่างไร้หนามนะคะเพื่อนๆวิธีสังเกตนะคะเวลาที่เพื่อนๆจะนำกิ่งพันธุ์มา ปลูกเนาะเพื่อนๆก็ลองไปดู ตามร้านค้านะคะถ้าเกิดว่าช่วงข้อข้อต่อของกิ่งอะค่ะถ้าหนามเยอะๆหรือหนามฝอยเนี่ย เพื่อนๆก็ เลือกแบบที่เอาแบบ ข้อหนามห่างหน่อยเนาะเพราะการแตกยอดของเขาจะดีดีฝ่าการที่แบบว่าน้ำฝอยๆน้ำถี่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ให้เพื่อนๆดูเห็นไหมคะสายพันธุ์เนี่ยเป็นสายพันธุ์ของพันธุ์พื้นบ้าน ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเนาะ เนี่ยจะเป็นสี เขียวอ่อนนะคะแล้วยอดหนามมันจะไม่ค่อยมีข้อหนามของมันจะห่างอันนี้คือพันธุ์พื้นบ้านนะคะถ้าเราต้องการที่จะให้มันออกนอกฤดูกาลคือช่วงหน้าหนาวเราแต่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะออกอยู่ถึง หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเนี่ยค่ะ ยอดมันจะยาวแล้วยอดมันจะน่ากิน มันมีถึง สี่ห้า สายพันธุ์เลยนะคะชะอมเนี่ย มีหลายสายพันธุ์จับฉ่ายเนี่ยก็คือ หนามจะเล็กๆฝอยๆนะคะเพื่อนๆหนามจะเล็กมากฝอยหนามถี่แล้วยอดจะ มามีแค่ประมาณสองนิ้วสามนิ้วแล้วมันจะแก่เลยแต่ถ้าเป็นเกษตรจะยอดใหญ่หนามใหญ่ สีเขียวแต่อันนี้คือพื้นบ้านจะเป็นสี เขียวอ่อนนี่ค่ะดูง่ายๆค่ะสายพันธุ์มัน เนาะถ้าเราเลือกสายพันธุ์เนาะเราก็สังเกตต้นมัน
เพื่อนๆบางคนยังไม่ทราบเนาะว่า ต้นชะอมเนี่ยค่ะเวลาถ้าเรา เลือกมาปลูกเนี่ยทุกพันธุ์ไม่ไม่สามารถที่จะออกผลผลิตได้ทุกพันธุ์นะคะ เพราะว่าบางพันธุ์เนี่ย อาจจะไปเจอแบบว่าน้ำฝอยเลยน้ำถี่เลยการแตกยอดของเขาก็จะ ขึ้นมาสัก สองสาม นิ้วแล้วมันก็จะแก่โดยธรรมชาติของพันธุ์ของมันเลยบางพันธุ์ก็ยอดใหญ่ หนามใหญ่ นะคะแล้วช่วงฤดูกาลของ หน้าหนาวเนี่ยค่ะเหมือนเราต้องการที่จะให้เขาแตกยอดดีเหมือนเราตัดแต่งไปแล้วเนี่ยค่ะการ แตกยอดของเขาก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร นะคะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าชะอมเนี่ย ช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวเนี่ยมันจะได้ราคามากคนที่ทำเกษตรแบบนี้คือก็ต้องการให้มีผลผลิต ตลอด ฉะนั้นเวลาเพื่อนๆเลือกสายพันธุ์ก็ ดูสักหน่อยเนาะหรือไม่เราก็จะ ดูจากสวนไหนๆก็ได้ที่เราเข้าไปซื้อว่าเขาทำ สายพันธุ์อะไร ก็ให้คำแนะนำ การแตกยอดของชะอมเนี่ยค่ะเพื่อนๆมันก็อยู่ที่สายพันธุ์ด้วยนะคะที่เราเลือกมาปลูก แล้วก็การ ที่ออกยอดมาแล้วมีรสขม ไม่อร่อยกลิ่นไม่หอมก็อยู่ที่สายพันธุ์อีกค่ะเพื่อนๆมีหลายคนมากเลยโทรมาถามพี่เนาะว่า ชะอมโดนฝนแล้วขม สาเหตุตรงนี้พี่ยังไม่เคยเจอนะคะเพื่อนๆเจอแต่การแตกยอด การออกผลผลิต พี่พี่คิดว่ามันก็มีส่วนผสมของการผสมพันธุ์ออกมาเนาะ หลายคนเลยค่ะเขาเขาบอกว่าเจอน้ำฝนเนี่ยแล้วชะอมของเขาจะขม
อันนี้ กำลังแตกพอเราตัดไปมันก็จะแตกตรงนี้สองวันนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยสองวันก็จะแตกยาวขึ้นมาให้เราเลยก็อยู่ในสวนกำลังเก็บผักอีกคนนึงก็ปลูกผัก แอบดูเขาเพื่อนๆ แอบดูเขาปลูกผักกัน เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆเราได้ชะอม เดี๋ยวเราก็จะไปผูกให้กับแม่ค้าเนาะ นี่ค่ะ ไปทำให้แม่ค้า วันนี้พี่ก็เข้าสวนชะอมชะอมเองเลย เป็นวันหยุดไม่ได้ไปทำงาน นี่จ้าชะอมงามๆของเราเนาะเพื่อนๆเราก็จะได้ยอดชะอมงามๆเลยวันนี้ แล้วพี่ก็ ของพี่ตัดแล้วก็ส่งเลยนะคะแต่แต่ถ้าใคร อ่า จะตัดเย็นแล้วส่งเช้าก็คือจุ่มน้ำยา จุ่มน้ำส้มสายชูนะคะน้ำส้มสายชูช้อนหนึ่งแล้วก็น้ำประมาณห้าหกขันเนาะผสมไปในน้ำพูดผิดพูดถูกเลยน้ำยาน้ำส้มสายชูนะคะหรือไม่ก็ก้อนสายส้มหรือไม่ก็เป็น หมากที่คนแก่กินนะคะมันจะทำให้ชะอมของเราเขียวสด อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ ไม่เหี่ยว นะคะแต่ถ้าอย่างเงี้ยเหมือนของพี่พี่ตัดแล้วพี่ก็ส่งเลยส่งแม่ค้าเลยแม่ค้า ที่เขาไปขายตามตลาดนัดเขาก็จะไปกำขายอีกทีนึง วันนี้แดดร้อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้กี่โล เจ้าเจ้านี้เขาเอาเจ้าละสองโล เจ้าละสองโล สองเจ้าตัดไม่หมดอ่ะเพื่อนๆวันนี้เราตัดไม่หมดเพราะวันนี้ พี่ตัดสายละ ไปวัดมาค่ะเลยตัดไม่หมด เอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวมาดูกัน แต่ถ้าแม่ค้าคนไหนเขา เขากำหรืออะไรก็เพื่อนๆเขากำให้เขาเนาะ แล้วแต่เราก็ดูราคาที่เขาให้เรา แต่พอดีวันนี้พี่เอาไปส่ง เป็นโลเลยพี่ก็มัดส่งเลย เดี๋ยววิธีการกำกำแบบไหนให้มันสวยเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะเอาไว้พี่ว่างๆก่อน โอ้โห อันนี้มันหนักมากสองโลครึ่ง สองโลครึ่ง สองโลครึ่งเลย มันไอ้นี่ไปมันต้องแบ่ง เข้าไปเดี๋ยวเขาก็ไปกำละ เขาก็จะไปกำละ เนี่ยถังเนี้ยถ้าถังเนี้ยเต็มๆนะเพื่อนๆถังเนี้ยอยู่ที่สี่โล ช่วงนี้แล้งนะฝนยังไม่ตกมันอยู่ที่เท่าไหร่นะแปดสิบใช่ไหม ลุงก็ส่งอยู่แปดสิบบาท ตอนนี้มันฝนยังไม่มาเนาะ ลุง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 ตัดแล้วลุงวาง
อืมต้องเอาทางหลังบางทีเอาแต่ทางนั้น
ไม่ได้ไปทางนี้เนาะ
เออ มันเป็นล็อกล็อกอยู่
ยอดว่ายอดมันจะใหญ่ชมพันนี้น้ำจะไป น่ากินนะเพื่อนๆมีคนโทรมาหาพี่ตลอดเลยอะปลูกชมแล้วยอดไม่ออก พี่กะว่ามันไปเจอสายพันธุ์ที่มัน กับชายอะ รวมรวมสายพันธุ์สองโลครึ่งมัดละสองโลครึ่ง จากคลิปนี้ก็กล่าว ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตามพี่เนาะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย